มันจะเป็นแบบกดทับได้อะไรอะกระดูกมันจะโค้งอะ
อืมอืม ใช่
อ่ะ
นะเก๋ๆนะ
นะเก๋ดีนะคะ มาหาของช้อปปิ้งกันดีกว่า เขาบอกว่ามีงานดีๆที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ จัดนะคะโดยอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรีเขาจัดงานกันยิ่งใหญ่มากนะคะ The Best Industry and Cluster Expo 2017 31 มีนาคมถึง 9 เมษายนนะคะ จัดที่ฮ1 Impact เมืองทองธานีค่ะ ขนสุดยอดอุตสาหกรรมและวิสาหกิจชุมชนชั้นนำกว่า 100 ราย มาโชว์ศักยภาพนะคะเพื่อตอกย้ำเป็นแหล่งอุตสาหกรรมสีเขียวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ มุ่งหวังเชื่อมโยงทั้งการผลิตการตลาดทั้งในและต่างประเทศ น่าจะสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า 100 ล้านบาทเลยทีเดียว สุดยอดอุตสาหกรรมชั้นนำและวิสาหกิจเด่นของปราจีนบุรีที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะคะ ก็มีทั้งสินค้าคุณภาพจากฐานการผลิตในจังหวัดปราจีนบุรี ภายใต้แบรนด์ดังๆนะบ้านเราเนี่ยเป็นผู้ผลิตนะคะ
อืม
วาโก้กีฬาโรส เครื่องสำอาง MTI เครื่องสำอาง สครัปเปิลแล้วก็ยังมีถุงน่องเชอริรอลนะคะ
Scruppers
รวมไปถึงสินค้าอุปโภคจากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดรวมไปถึงในกลุ่มของแลคตาซอยก็มากันเต็มพื้นที่นะคะ ส่วนกิจกรรมก็เยอะ เยอะมากเลย
กิจกรรมเยอะมากนะฮะเรื่องของนิทรรศการการพัฒนาอุตสาหกรรมเพื่อเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะฮะการแสดงการจำหน่ายสินค้าในราคาถูกให้กับประชาชนที่เข้าไปเดินในงานแล้วก็จับจ่ายซื้อข้าวซื้อของกัน แล้วก็ยังมีการจัดประชุมเจรจาธุรกิจการค้า แล้วก็สร้างเครือข่าย ระหว่างผู้ค้ากับผู้ผลิตด้วย และที่พิเศษสุดก็คือสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับที่จับจ่ายซื้อของในงานนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
The Best Industry and Cluster Expo 2017 ทุก 1,000 บาทเนี่ยก็จะได้คูปองลุ้นสร้อยคอทองคำ1สลึงทุกวันตลอด 10 วันที่จัดงานนะครับ แล้วก็ในวันสุดท้ายของการจัดงานก็ยังมีการลุ้นรางวัลพิเศษอีกมากมายทีเดียว และเมื่อซื้อสินค้าครบ 3,000 บาท ก็ยังสามารถแลกรับของที่ระลึกภายในงานฟรีอีกด้วย ย้ำว่างานจัดขึ้นตั้งแต่ 31 มีนาคม ยาวไปจนถึงวันที่ 9 เมษายนที่ฮ1 Impact เมืองทองธานี
ชอบตรงคำว่ายาวเนี่ยพวก
ยาว ยาวยาวไป
เออเลิศชอบยาว
ชอบมาก งานถูกๆแบบนี้อยากให้จัดยาวๆเพราะเราก็รู้สึกว่าแหมเราก็อยากใช้ตังค์น้อยๆ
ๆใช่ของดี
แต่เราได้ของดีไง
อืมถูกต้องค่ะอ๋อเจ๊เคยแบบตื่นเช้ามาแล้วแบบเครียดบ้างไหมว่าเนี่ยตื่นเช้ามา